เราได้ยินเสียงต่างๆเหล่านี้เนื่องจากคลื่นเสียงจากต้นกำเนิดเสียงเข้าไปกระตุ้นตัวรับคลื่นเสียงในหูของเราแล้วส่งไปยังสมองทำให้เรารู้ว่าเราได้ยินเสียงอะไร ก่อนที่เราจะดูว่าเราได้ยินเสียงอย่างไรเรามาดูโครงสร้างหูซึ่งเป็นอวัยวะรับความรู้สึกอย่างหนึ่ง หูของคนเราประกอบด้วยสามส่วนคือหูส่วนนอกซึ่งประกอบด้วยใบหูและรูหู หูส่วนกลางประกอบด้วยเยื่อแก้วหูหรือ tympanic membrane ซึ่งต่อกับกระดูกหูสามชิ้นคือกระดูกค้อนหรือ malleus กระดูกทั่งหรือ incus และกระดูกโกลนหรือ stapes กระดูกโกลนจะแตะอยู่กับหน้าต่างรูปไข่ของหูส่วนในที่หูส่วนกลางนี้จะมีท่อยูสเตเชียนซึ่งต่อไปยังคอหอยเพื่อปรับความดันระหว่างหูส่วนกลางและบรรยากาศภายนอก หูส่วนในประกอบด้วย semicircular canal utricle และ saccule ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการทรงตัวและสมดุลของร่างกายและส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการได้ยินคือคอเคลียเป็นท่อขดมีรูปร่างคล้ายก้นหอย ถ้าเรายืด cochlea ออกแล้วผ่าตามขวางจะเห็นว่าภายใน cochlea ประกอบไปด้วย vestibular canal อยู่ด้านบนและ tympanic canal อยู่ด้านล่างภายในมีของเหลว perilymph คั่นกลางด้วย cochlear duct ซึ่งภายในมีของเหลว endolymph อยู่ ฐานของ cochlear duct basilar membrane จะมี organ of Corti ซึ่งภายใน organ of Corti นี้จะมีตัวรับแรงกลหรือ mechanoreceptor ซึ่งเป็นเซลล์ขนยื่นเข้าไปใน cochlear duct และขนของเซลล์เหล่านี้จะแตะอยู่กับเยื่อ tectorial ซึ่งแขวนนิ่งอยู่ด้านบนส่วนด้านล่างของเซลล์ขนจะ synapse อยู่กับเส้นประสาทสมองคู่ที่แปดหรือ auditory nerve ส่งกระแสประสาทไปยังสมอง การได้ยินเสียง เสียงจากแหล่งเสียงเป็นคลื่นเสียงไปตามอากาศเข้าทางรูหูไปกระทบเยื่อแก้วหู เยื่อแก้วหูสั่นทำให้กระดูกหูสามชิ้นสั่นตาม เมื่อกระดูกโกลนสั่นหน้าต่างรูปไข่ที่ติดอยู่ก็ขยับตามทำให้เกิดคลื่นดันของเหลวใน cochlea จากหน้าต่างรูปไข่ไปยังส่วนปลายของ cochlea ตาม vestibular canal แล้ววกกลับมาตาม tympanic canal มายังหน้าต่างรูปกลม เมื่อคลื่นดันของเหลวไปตาม vestibular canal จะกด cochlear duct และ basilar membrane ทำให้ basilar membrane และเซลล์ขนสั่นและขยับขึ้นลง ขนของเซลล์จึงไปชนกับเยื่อ tectorial หรือ tectorial membrane ทำให้ขนโค้งไปมา เซลล์ขนจะตอบสนองต่อการโค้งของขน โดยการเปิดปิดช่องไอออนที่ผนังเซลล์ทำให้เกิดกระแสประสาทส่งไปยังเซลล์ประสาทรับความรู้สึกที่ซินแนปส์อยู่ เมื่อไม่มีการกระตุ้นขนของเซลล์จะไม่โค้งงอเมื่อถูกกระตุ้นแล้วโค้งไปทางขวาทำให้เกิด depolarization ของผนังเซลล์เพิ่มการหลั่งสารสื่อประสาทความถี่ของกระแสประสาทมากขึ้นส่งไปตามเส้นประสาทรับความรู้สึกไปยังสมองเพื่อรับรู้ ถ้าขนโค้งไปอีกทางจะทำให้เกิด hyperpolarization ของผนังเซลล์ลดการหลั่งสารสื่อประสาทส่งต่อไปยังสมองเพื่อรับรู้ จะเห็นว่ากว่าคลื่นเสียงที่เข้าทางหูส่วนนอกจะถึงเซลล์รับความรู้สึกต้องผ่านโครงสร้างหูซึ่งเป็นอวัยวะรับความรู้สึกหลายขั้นตอน ดังนั้นหูซึ่งเป็นอวัยวะรับความรู้สึกจึงทำหน้าที่ขยายหรือ amplify พลังงานเสียงให้เซลล์รับความรู้สึกถึง ยี่สิบ เท่าของต้นกำเนิดเสียง เราได้ยินเสียงสองแบบคือ เสียงดัง ค่อย และเสียงสูง ต่ำ เสียงดัง ค่อย เป็นการได้ยินโดยการรับช่วงกว้างของคลื่นเสียง ถ้าคลื่นเสียงมีความกว้างมาก ก็ทำให้ basilar membrane สั่นมาก ขนของเซลล์ขนโค้งมาก เกิดกระแสประสาทถี่มาก ส่งไปยังสมอง ความดังของเสียงวัดเป็นเดซิเบล ซึ่งเราแยกความดังได้เป็น สิบสอง ระดับ เริ่มจากระดับที่เริ่มได้ยิน จนถึงระดับแสบหู คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เสียงสูงต่ำ การได้ยินเสียงสูงต่ำ เป็นการรับความถี่ของคลื่นเสียง ถ้าคลื่นเสียงมีความถี่สูง เราก็จะได้ยินเป็นเสียงสูง ถ้าคลื่นเสียงมีความถี่ต่ำ เราก็จะได้ยินเป็นเสียงต่ำ ซึ่งระดับเสียงสูงต่ำ จะวัดเป็นรอบต่อวินาที หรือเฮิรตซ์ เราได้ยินเสียงสูงต่ำแตกต่างกัน เนื่องจากแต่ละบริเวณของ basilar membrane จะรับความถี่ของคลื่นเสียงเฉพาะของตนเอง บริเวณส่วนต้นของ cochlear duct จะรับเสียงสูงถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ และลดลงไปเรื่อยๆ ตามความยาวของ duct จนถึงส่วนปลายของ duct จะรับเสียงต่ำแค่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ เมื่อความถี่ของคลื่นเสียงใดเสียงหนึ่ง กระตุ้นบริเวณจำเพาะของตนเองที่ basilar membrane เซลล์ขนบริเวณนั้นก็จะตอบสนองและส่งไปยังสมองส่วนที่รับความถี่ของคลื่นนั้นๆ โดยสมองส่วน cerebral cortex แต่ละบริเวณก็จะรับเฉพาะความถี่ของคลื่นเสียงที่แตกต่างกัน เสียงที่ได้ยินจากหูซ้ายจะถูกส่งไปประมวลผลที่สมองด้านขวา ส่วนเสียงที่ได้ยินจากหูขวานั้นจะถูกส่งไปประมวลผลที่สมองด้านซ้าย ปกติคนเราจะได้ยินเสียงอยู่ในช่วงความถี่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ ส่วนสุนัขได้ยินเสียง สี่หมื่น เฮิรตซ์ และค้างคาวสามารถส่งและรับความถี่เสียงได้สูงกว่า หนึ่งแสน เฮิรตซ์ โดยส่งคลื่นความถี่เสียงออกไปกระทบวัตถุแล้วสะท้อนกลับมาทำให้ค้างคาวสามารถบอกตำแหน่งของวัตถุได้ สัตว์บางชนิดใช้เสียงที่มีคลื่นความถี่ต่ำๆในการสื่อสาร เช่น ช้างแอฟริกัน รับเสียงที่ความถี่ สิบสี่ถึงสิบห้า เฮิรตซ์ สามารถสื่อสารถึงกันได้เป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ผ่านป่าไม้ทึบๆได้ นกพิราบรับเสียงที่ความถี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เฮิรตซ์ หรือ หนึ่ง รอบต่อ ยี่สิบ วินาที ด้วยความสามารถของสัตว์ในการรับคลื่นความถี่ต่ำๆได้ ในขณะที่คนรับไม่ได้นี่เอง ทำให้สัตว์ทั้งหลายนั้นรับความถี่ต่ำจากธรรมชาติ อย่างฟ้าร้อง กระแสน้ำ กระแสลม แผ่นดินไหว หรือการเกิดคลื่นยักษ์ ได้ไกลหลายพันกิโลเมตร จึงทำให้สัตว์เหล่านั้นสามารถหลบไปในที่ปลอดภัยได้ ก่อนที่ภัยธรรมชาติจะมาถึง การทรงตัวและสมดุลของร่างกาย หูส่วนในอีกส่วนหนึ่งคือ Semicircular Canal ซึ่งเป็นท่อบรรจุของเหลวสามท่อตั้งฉากซึ่งกันและกัน และเชื่อมต่อกับ Utricle และ Saccule ทำหน้าที่เกี่ยวกับการทรงตัว การเคลื่อนไหว ตำแหน่งของศีรษะและร่างกาย ภายในท่อมีเซลล์ขนเป็นเซลล์รับความรู้สึก ขนของเซลล์ชี้เข้าไปใน cupula ซึ่งมีของเหลวข้นคล้ายเจล และก้อนหินเล็กๆ เรียกโอโทลิธ เมื่อของเหลวในท่อเคลื่อนตามท่าทางและการเคลื่อนไหวของร่างกาย ก้อนหินจะกดลงที่ขนของเซลล์ เมื่อขนโค้งทำให้เซลล์เกิด receptor potential ส่งกระแสประสาทไปตามเซลล์ประสาทรับความรู้สึกไปยังสมองทางเส้นประสาท vestibular nerve อาการหูอื้อเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราอยู่บนเครื่องบินที่กำลังขึ้นหรือลงหรือขึ้นลิฟต์ไปชั้นสูงๆอย่างรวดเร็ว เราอาจมีอาการหูอื้อหรือปวดหู เกิดเนื่องจากความดันบรรยากาศภายนอกเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ซึ่งอาจจะสูงหรือต่ำกว่าความดันภายในหูส่วนกลางอย่างรวดเร็ว ถ้าสูงกว่าก็จะดันเยื่อแก้วหูเข้า ถ้าต่ำกว่าเยื่อแก้วหูก็จะถูกดันออก ทำให้การเคลื่อนไหวหรือการนำเสียงของหูลดลง จึงรู้สึกหูอื้อหรือปวดหู อาการดังกล่าวจะทุเลาลงได้โดยการกลืนน้ำลาย เพราะจะปรับความดันในช่องหูส่วนกลางออกทางท่อยูสเตเชียน ถ้าท่อยูสเตเชียนอักเสบหรืออุดตัน ก็ทำให้เรามีอาการหูอื้อได้เช่นเดียวกัน สรุป การได้ยินเกิดจากคลื่นเสียงจากต้นกำเนิดเสียงในอากาศ ผ่านเข้าไปในหูส่วนใน ไปกระตุ้นตัวรับคลื่นเสียงที่ organ of Corti ใน cochlea แล้วส่งกระแสประสาทไปตาม auditory nerve ไปยังสมอง ทำให้เรารู้ว่าได้ยินเสียงอะไร เราจึงสามารถได้ยินเสียงต่างๆ และหาความบันเทิงจากเสียงเพลงและดนตรีได้ คำที่ควรทราบ Tympanic membrane เยื่อแก้วหู Eustachian tube ท่อยูสเตเชียน Semicircular canal Utricle Saccule Cochlea Organ of Corti Tectorial membrane Auditory nerve Cochlear duct Vestibular canal Tympanic canal Vestibular nerve.